สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับช่องแพรวพาเพลิน Family อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับสอบถามนะคะ ว่าวันนี้เรียนออนไลน์เรียนกี่วิชาเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วรู้สึกยังไงนะ วันนี้น้องแพรวเอ่อมีแขก แขกรับเชิญด้วยนะคะ น้อง เอ เค ค่ะ จากช่อง เอ เค Channel อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะน้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามกันนะคะว่า วันนี้อาจจะขยับมาหน่อย ว่าวันนี้เรียนแล้วเป็นยังไง สอบถามจากใครก่อนดี สอบถามจากใครก่อนคะ
พี่แพลวดีกว่า
โอเค นั้นเริ่มจากพี่ก่อนนะคะ ก็คือ วันนี้เรียนไปเก้าวิชา เอ้ย หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ที่ อืม ประมาณหกวิชานะคะ เราเรียนหกวิชา แล้วรู้สึกยังไงก็รู้สึกดีนะคะ ก็คือสนุกนะ แบบ
เพื่อนดื้อไหม
ก็ดื้อค่ะ ก็เพื่อนก็ดื้ออยู่ค่ะ แต่ก็ ก็แบบว่า
พอเรียนได้
ใช่ก็คือบางก็เจอเพื่อนเราเจอเพื่อนสนิทด้วยนะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ ก็คือ เรียนออนไลน์นะคะ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ส่วนมากบางคนเขาอาจจะชอบเรียนออนไลน์ แต่บางคนก็จะชอบเรียนที่โรงเรียนนะคะ แต่ต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามน้อง เอ เค กันต่อนะคะ
เรียนออนไลน์ก็ดีอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ย เพื่อนตอนที่หนูเรียนใช่ไหม แต่ว่าก็พอเรียนรู้เรื่องพอครูมาเพื่อนเงียบ แต่ ก็เรียนออนไลน์ก็ถือว่าดีเหมือนเรียนที่โรงเรียนเลยค่ะ ที่จะ
แล้ววันนี้หนูเรียนไปกี่วิชาคะ
เรียนไป ตอนนี้เรียนไปสี่วิชา
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องอยู่ปหนึ่งนะคะ เราอยู่ปสามนะ
ปสองค่ะ
อ้าวอ้าวอ๋อเหรอ อ้าวอ้าวอ๋อเหรอ เอออยู่ปสองนะคะ ลืมไปปสองครับทับทับอะไรคะ
ทับหนึ่งค่ะ
น้องอยู่ปสองทับหนึ่งนะคะ ที่อยู่ปสามทับหนึ่งนะ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ